จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับเริ่มต้นที่กลุ่ม E กันก่อนเลยคู่ สองทุ่มนะครับโรมาเนียพบกับยูเครนนะครับโรมาเนีย ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแต่ทว่าในช่วงอุ่นเครื่อง สี่ นัดหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแบ่งเป็นเสมอ สาม แพ้เป็น หนึ่ง เกมโดยที่ สอง เกมหลังสุดนะครับเสมอแบบ no score ศูนย์ประตูต่อศูนย์เกมนัดล่าสุดคือการเปิดบ้านเสมอกับทีมรองบอลอย่างลิกเทนสไตน์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านของโรมาเนียเนี่ยเข้ารอบสุดท้ายมาได้ในรอบหลายซีหลายปีเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นไม้ประดับในในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับส่วนทางฝั่งของยูเครน ห้า เกมหลังสุดทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะยอดเยี่ยมกว่านะครับพวกเขาชนะถึง สาม เกมด้วยการแพ้เพียงแค่เกมเดียวเสมอไปหนึ่งเกมโดยที่เกมนัดล่าสุดในการอุ่นเครื่องนี่ก็สามารถบุกไปชนะมอลโดวาได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ก็ต้องบอกว่าทางด้านของยูเครนนี่ค่อนข้างจะดูเหนือกว่าในทุกแง่มุมนั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นยูเครนที่เหนือกว่านะครับผมชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่โรมาเนียชนะเพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่ายูเครนนะครับผมบังคับชนะนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของยูเครนณเวลาชั่วโมงนี้นะครับค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวส่วนทางด้านของโรมาเนียเนี่ยการขาดหายไปการล้างสนามนะครับในศึกเมเจอร์ใหญ่ก็เชื่อว่าในเรื่องของความความกดดันค่อนข้างจะมีพอสมควรเลยนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ทางด้านของยูเครนคิดว่าน่าจะสามารถเฉือนเอาชนะทางด้านของโรมาเนียไปได้ครับไปกันที่อีกคู่หนึ่งนะครับในกลุ่มเดียวกันเบลเยียมพบกับสโลวาเกียนะครับผมเบลเยียม ห้า เกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากนะครับพวกเขาชนะถึง สาม เกมด้วยกันแพ้ไปเพียงแค่สองเกมเสมอไป สอง เกมไม่แพ้ใครนะครับเกมนัดล่าสุดในการอุ่นเครื่องนี่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาสามารถถล่มทางด้านของลักเซมเบิร์กไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับต้องบอกว่าขุมกำลังของเบลเยียมเนี่ยค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับแม้ว่าจะมีตัวอายุเยอะมากก็ตามแต่นะครับผมแต่ก็ยังถือว่าเป็นทีมชุดหนึ่งที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจพอสมควรครับสำหรับทางฝั่งของเบลเยียมส่วนทางฝั่งของสโลวาเกีย ห้า เกมหลังสุดทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับผมพวกเขาชนะถึง สาม เกมด้วยกันแพ้ไปเกมเดียวแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมโดยที่อุ่นเครื่อง สอง นัดหลังสุดนี่ก็ถล่มคู่แข่งถึงรวม สอง สกอร์ สอง นัดนะครับผมถึง แปด ประตูด้วยกันเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะถล่มเวลส์ไปศูนย์ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าสโลวาเกียก็ถึงเป็นทีมอีกทีมหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าจับตามองในทัวร์นาเมนต์นี้อีกด้วยนะครับ Head to Head ของทั้งคู่เจอกันมาแค่ สาม ครั้งเองนะครับผมแล้วก็เป็นเบลเยียมที่ชนะไป หนึ่ง ครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีก สอง ครั้งครับผมดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเบลเยียม หนึ่ง สกอร์เสียหายเล็กน้อยนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเบลเยียมเนี่ยดูจะเหนือกว่าก็จริงนั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าพวกเขาเนี่ยก็โอ้โหเรื่องของการจบสกอร์นี่ก็ดูจะค่อนข้างจะยากเนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราดูฟอร์มการเล่นระยะหลังๆที่สามารถยิง คู่แข่งได้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นทีมที่ลองบอลที่ค่อนข้างจะห่างกันอยู่พอสมควรนะครับซึ่งเกมนัดแรกก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวมีโอกาสที่เบลเยียมน่าจะยิงเพียงแค่สกอร์เดียวเท่านั้นมีสูงมากๆดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่สโลวาเกียนะครับผมคิดว่าน่าจะแพ้ไม่ขาดนั่นเองนะครับไปกันที่คู่ตีสองกลุ่ม ดี นะครับผมออสเตรียพบกับฝรั่งเศสนะครับออสเตรียกอมรับลังนิกนะครับผมห้าเกมหลังสุดทุกรายการในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะถึงสี่เกมเสมอไปหนึ่งเกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งบุกไปอุ่นเครื่องเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องบอกว่าขุมกำลังของออสเตรียชุดนี้น่าสนใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมาเซลซาบิเซอร์ก็ดีนั่นเองนะครับคอลัดไลเมอร์ก็ดีแล้วก็การคุมทัพของลาฟลัมนิกต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ทำผลงานในระยะหลังได้ดีด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของฝรั่งเศสห้าเกมหลังสุดทุกรายการนะครับผมฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างดีนะครับพวกเขาชนะถึงสองเกมแพ้แพ้เพียงแค่เกมเดียวเสมอไปสองเกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดในการอุ่นเครื่องก็เพิ่งจะเสมอกับแคนาดาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับทีมของดิเยเดชองหวังมากนะครับผมที่จะคว้าแชมป์ในยูโรครั้งนี้นะครับแล้วก็เรียกขุมกำลังก็ต้องบอกว่าขุมกำลังนี่จัดหนักจัดเต็มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอองตวนกริสมันทางด้านของคิริยันเอ็มบัปเป้นะครับรวมไปถึงชัวมานี่หลายๆคนนี่ก็ต้องบอกว่านักเตะนักเตะชุดนี้ต้องบอกว่าฝรั่งเศสยังแกร่งทุกแดนเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ head to head ของทั้งคู่เป็นฝรั่งเศสที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับผมชนะสามจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ออสเตรียชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นและก็เสมอเป็นไปหนึ่งครั้งนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าฝรั่งเศสหนึ่งสกอร์ไม่ได้ไม่เสียต้องไปถึงสองสกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่า <coughs> ฟอร์มการเล่น ในระยะหลังนะครับผมออสเตรียก็ดูดีเหมือนกันนะครับแม้ว่าฝรั่งเศสจะดูเหนือกว่าก็ตามแต่แต่เชื่อว่าเกมนัดแรกนะครับค่อนข้างจะมีการระมัดระวังตัวค่อนข้างจะสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่ฝรั่งเศสน่าจะชนะแค่เฉือนหรือมีโอกาสที่จะยิงไม่ได้เนื่องจากว่าเกมรับของรับลังนิกนี่ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันมีโอกาสที่ออสเตรียน่าจะแบกน่าจะเขาเรียกว่ายันเสมอทางด้านของฝรั่งเศสไว้ได้นะครับผมดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ออสเตรียคิดว่าน่าจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ในเกมนัดนี้ได้ครับสามตัวที่วันนี้ผมจะแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มีทางด้านของยูเครนมีสโลวาเกียและก็ออสเตรียครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยอสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอดตูนสายสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ